สวัสดีค่ะ เธอกลับกล้องยังไงอะ กลับกล้องยังไง กลับยังไง
สลับกล้องนั่นไง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศบ้านสวนนะคะ ทำไมไม่ออกคือบอก ว้าว ว้าวที่รัก
มาดูน้องๆสองตัวนี้นะคะ น้องรวยๆกับน้องร้อยล้าน ตัวใส่ถุงเท้าน้องร้อยล้าน สาวน้อยร้อยล้าน รวยรวย รวยรวย มานี่เร็วลูก ร้อยล้าน น่ารักบ่พี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมันสิแล่นหนีเฮาเด้อบัดนี้ รวยๆนั่นนั่น
เร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วย่านคนหลายพี่น้อง
ว้าวเบิ่งอันนี้ คุณกายไปหอนเฮือนคุณน่ะ
รวยรวย
คุณเอาเธอแพทย์ไปหาเฮือน บรรยากาศบ้านสวน
บรรยากาศบ้านสวนของเรานะคะ
เธอมาถ่ายเนี่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นสวน ดาวเรือง มาเบิ่งอีหน่อยๆอีหน่อยๆอีหน่อยๆรวยๆรวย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 ลูก รวยรวยมานี่เร็วลูก มาดูหน่อยเร็วๆจับหน่อยเร็วๆ อันนี้ก็ร้อยน้อง
มีคนดูไหม
ร้อยล้าน เธอมาดู
ดูอะไร
24รวยรวยร้อยล้าน
อ๋อมันก็ยืนงามแท้
ห่วยงัวพันเนาะ
นี่แม่มันตัวนี้แม่
นี่ตัวนี้
บัวตัวข้างหลังนะใส่ถุงเท้านะ
บ่แม่นงัวพัน
อ๋อ รวยรวยร้อยล้าน แม่เดี๋ยวเส้นเลย เอา มา บรรยากาศบ้านสวนของเฮา เธอไม่เอาเครื่องนั้นมา
ยังรัดผมขาด เธอถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
บรรยากาศยามแลง วันหยุด สามารถคุณ ลักหนีแม่ออกบ้านตอนค่ำ <laughs> เพิ่นคอมเมนต์อวด สามารถ พาเพื่อนไปเจอพี่ได้ไหมครับ เพื่อนผมหิวยา หญ้าบ่อึดเด้อจ้าอยู่นี่
หญ้าบ่อึดจ้าหญ้าบ่อึด ไปแล้วหนีแล้ว
เธอ
นี่นี่นี่ตรงนี้ มานี่เร็วๆ เอาเลยเลย เอาเลยเร็ว
บรรยากาศบ้านสวน
เร็วเร็วเร็ว
ป๊าดเพื่อนพี่แทะหญ้าจนไม่เหลือให้เพื่อนผมเลย <laughs> ช่วงนี้ เพื่อนเยอะค่ะ
เขาลงไปข้างล่างพร้อม ลงไปข้างล่างไปถ่ายงูข้างล่าง
ฮะ
ลงไปข้างล่าง
โมยังจะไปเบิ่งผักก่อนถือไปเลย
เอาก็สิไปเบิ่งผักก่อน พาพี่น้องไปเบิ่งผักเด้อพี่น้อง ผักสลัดไฮโดรโปรนิก
โอ้ยถูกปวดผม
ไปย่างแล้วเร็ว
อ๋อ
เอา
เออ ยัง
สาม
ตอนนี้เหรอ ยัง
ผิดวัวของพี่
ไม่ไง
สวนผักเราเด้อพี่น้อง
ผักแบบกระจุ่มกระจิ๋ม นี่ไงเธอมันกำลังโตเขียวอยู่นี่เหรอ
โอ้เขียวอุ่มลุ่ม
ตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้ว
ค่อยมาเก็บไปกินกับส้มตำ
เออ เดี๋ยว เราลงไป
เนี่ยฟิตเนสบอกไงอ่ะ
เออ ดีจ้า น้องเหมยเมย สวัสดีค่ะ พี่หยกค่ะ พาพี่น้องไปย่างเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านสวนฟาร์มรักของเราเด้อพี่น้อง อันก็สิเป็นงัวสองแม่ ฝั่งนี้ก็สิเป็นสวนดาวเรือง อันนี้ก็สิเป็นคอกผักเรา นี่สิเป็นเถียงนาเราพี่น้อง อันนั้นก็ สิลงไปข้างล่างเด้อบาดนี้ ป่ากล้วย
เอาได้ลอกห้องบ่
บ่ บ่
ไปเบิ่ง พาเพิ่นไปเบิ่งปลูกบักแตง มันก็ไม่ลงไปนะมันจะเป็นแบบไฟ
เอ้า ว่าสิไปเอาไม้
เอา บ่ได้ลอกแม
อุ้ย บ่เป็นหยัง
จอยไปใส่ <laughs> อยู่นี่จ้า พี่เล็กน้องเหมยเมย
มันหาย
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งกันปลูกบักแตงแคนตาลูปด้วยค่ะ สวนปลูกแตงแคนตาลูป จองได้เลยจ้า วันหยุดวันพักผ่อนนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศการสวนบักแตงนะคะ บรรยากาศบ้านสวน งัวหลายค่ะ งัวน้อยมีสี่ตัว แม่เหมยเหมยสิเอาตัวใด <laughs> ตัวนี้ก็งัว เลี้ยงสะสมไปหลายๆอย่าเพิ่งขาย ตอนนี้งัวก็บ่เป็นราคาบ่ขายบ่ได้เลยค่ะ ถามมาซื้อให้แหน่เด้อนี่ เดี๋ยวจะต้องไลฟ์สดขายของลองเบิ่งแล้วพี่เล็ก เพิ่งหัดไลฟ์เดะนี่ เฮ็ดบ่เป็น เธอก็เอาลงไปตรงนู้น ไปดูใกล้ๆ เอา
ไป
ยังเดินลงเลย ไปเก็บเอาผัก ไปซื้อขนมจีน ไปใกล้ๆมันจะงาม
มันอยู่ยังไงเนี่ย
มันติดไงข้างบนอ่ะ เป็นตัวออฟ